ภาษาเหนือนะคะวันนี้ EP 2ของเราจากภาษาอีสานนะคะเป็นคำภาษาเหนือมาจากกลิ่นกาสะลองเป็นแฟนคลับในทุกตอนของละครเรื่องนี้ซึ่งเกือบจะเรียกได้ว่าคุณชัญนัทเราเป็น
EP 2
คนเหนือมาเรียนที่ภาคอีสานจริงๆ
อืมว้าวมาก ว้าวมากเปิดคลิปได้อลังการมาก
ใช่เลย ก็เลยจะมาถาม
โอเค
คำศัพท์ของคนภาษาเหนือที่ คุณชัยนัทพอจะมีความรู้เกี่ยวกับภาษาเหนือนะคะ
โอเค โอเคได้ค่ะ
เราจะถามแบบไล่จากคำง่ายๆก่อนเลยนะคะคุณชัยนัทนะคะ
อือฮึ อือฮึ
ถามว่า กาสะลองเนี่ย คือ อะไรคะในความคิดของคุณ
กาสะลองคือดอกปีก
มีลักษณะอย่างไรคะ
มีเป็นดอกสีขาวๆ เป็นดอกสีขาวๆมีความแบบคล้ายๆมะลิหน่อยแต่จะออกเหลืองๆมากกว่าจะเป็นแบบดอกที่จะยาวๆมาอย่างนี้แล้วเป็นแฉกเป็นแฉกส่วนใหญ่จะมีประมาณ4-5แฉกค่ะ
เนี่ย
เป๊ะเลยค่ะตามคำศัพท์เลยค่ะอันนี้ใช่มาเขียนอย่างนี้เลยค่ะ
เอาเหรอ ว้าว
ต่อไปนะคะ
โอเค
คำเอาแต่ใจ ตัวเกา <laughs> เขาจะเอาเสียงเขาลง
อะไรนะเอาแต่ใจตัว
ตัวเก่าใช่ตัวเก่า
เอาแต่ใจตัวเองเหรอ
ใช่
โอเค
มันคือคำว่าอะไรไหม
มันน่าจะแบบมันคล้ายๆไทย้ไง
โอ ใช่อะ สลิดดกค่ะคำนี้
ดอกทอง
ถูกต้องค่ะ แล้วจะแบบพูดเป็นภาษาแบบนี้ก็เป็น
อ๋อ
ราดิรารีนะคะ
ระริกรารี
นี่สลิด
กระจีได้น้ำหมายถึงเราไง
เอาไว้ไปด่าเป็นภาษาเหนือ
กระริกรารี
แท่นป้อจาย
อะไรนะ
แท่นป้อจาย
เห็นผู้ชายเหรอ
ไม่ค่ะไม่ใช่
ท่านพ่อจายคืออะไรผู้ชายแต่ผู้ชายแหละพ่อจายน่าจะเป็นผู้ชาย
อืม ลองแอบดู ใช่มีผู้ชายข้างหน้ามันจะมีเอาเป็นกริยา
เป็นกิริยาเหรอชอบผู้ชายไม่ใช่
ถ้าเป็นกริยา ไม่ชอบมันจะน่ารักไปมันต้องแบบ advance กว่านั้น
รัก
ไม่รักค่ะ advance กว่า
ต้องการอยากได้
เออแนวนั้นแหละหิวผู้ชาย
โอ้ไม่รู้จักคำนี้เลยไม่
ไม่ใช่
อืม
แล้วคำว่าต่อไปนะคะหันค่ะ
หัน
หันคุณคิดว่าแปลว่าอะไร
รู้รู้แต่ภาษาอีสานละค่ะ เดี๋ยวมอง
<laughs> เดี๋ยว
อะไรไม่รู้
หันของภาษาเหนือคือเห็นค่ะ
โอ้ยก็ถูก อะไรไม่รู้
หันของภาษาเหนือคือเห็น
ถูกมันคล้ายๆเอ้ยทำไมมัน
หัน เหลียวมองมันคล้ายกัน
คล้ายๆภาษาอีสานนะ
หัน
เออ
เออนะ เอานะคะฮออือฮือไม่หือหือ
บ่
ไม่
ใช่ ไม่
ไม่ใช่
อ้าวไม่ใช่อ้าวนึกว่าถูก
ไม่ใช่ คือ
เอาให้
ใช่
อันนี้จะใบขนาดนี้แล้ว
เออเออมันคล้ายๆกัน
อ๋อคือ เอาไป
เออใช่ใช่
ทำเป็นสอดรู้ภาษาเหนือนะเธอนะ
อันนี้คล้ายกันคล้าย
กันวะ เฮ้ยได้เหนือแล้วเธอได้เหนือแล้วนะลิงใช่กัน
อันนี้คล้ายกัน ก็ได้อยู่
เอา
มา
ใจแค่อ่านนิดเดียวก็ได้แล้ว
ได้แล้วนะยะ
อยากทำ
ปาดชิจุ
เบเบยี่จูตา
ตันละละ
ละโกโห
โตย
โตยด้วยโตยไปมันจะแบบ
ใช่ด้วยแปลว่าด้วยแหละด้วยด้วยโตย
เอ่อ
ลำ ลำ
อร่อย
ว้าเขาไม่รู้อันนี้เขาไม่รู้ไม่รู้เลย
เอา
ติ้ว
ติ้ว อร่อยอ่ะ ใบได้ปะ
จะไปตลาดนะแต่ฉันติ้วกระเป๋า <laughs> ติ้ว
หิ้วหิ้วหิ้ว
เอา
ไม่ใบเลยอันนั้นบอกเลยอันนั้นบอกตรง
แล้วก็คิดออกอยู่ ไม่ความได้เลย
ๆมันรู้เรารู้แต่คำง่ายๆอ่ะ ไว้ปะกันใหม่นะเจ้า
โอ้
บ๊ายบาย
จบเป็นภาษาอีสานนะ
เออไปพอกันไหมนะจ๊ะ
ภาษาใต้ภาษาใต้เขาภาษาใต้
ไม่ใช่
ภาษาอีสาน
เออไว้พอไว้พอกันไหม ไว้พอกันไหมเด้อบ๊ายบายนี่
นี่นี่